ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอสกายสปอร์ตนิวส์รายงานว่าเจมี่คาราเกอร์ตำนานกองหลังของสโมสรลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าโดมินิก โซโบสไลทำให้เขานึกถึงสตีเวนเจอราร์ดอดีตเพื่อนร่วมทีมของเขาเช่นกัน พลังขับเคลื่อนของเขายอดเยี่ยมมากแต่รู้สึกเหมือนการเซ็นสัญญากับฟลอเรียน เวียร์ตซ์ทำให้เขาก้าวหน้าขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลยทีเดียว เมื่อตอนต้นฤดูกาลหลายคนไม่ได้คิดว่าโซโบสไลจะต้องอยู่ในทีมด้วยซ้ำฤดูกาลที่แล้วเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในทีมเกือบจะเป็นเพราะผู้เล่นคนอื่นมีข้อบกพร่องทีมไม่สามารถขาดเขาไปได้เพราะเขาต้องวิ่งไล่ตามโมฮาเหม็ด ซาลาห์และอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์คุณต้องการประตูและแอสซิสต์มากขึ้นแต่เมื่อเขาไม่อยู่ลิเวอร์พูลกลับต้องเจอกับความยากลำบากในความคิดของผมเขาเป็นกองกลางตัวกลางเบอร์สิบหรือเบอร์แปดเพราะเขาดูเหมือนเป็นกองกลางที่สมบูรณ์แบบที่สุดในทีมแล้วในเวลานี้เขาสามารถครองบอลได้เขาสามารถจ่ายบอลได้ผมคิดว่าเขายังมีคาแรคเตอร์ที่ชัดเจนในเรื่องผู้นำอย่างมากความมุ่งมั่นและมีสมาธิแค่ฟุตบอลในสนามของเขาเป็นสิ่งที่จำเป็นจริงๆแน่นอนว่าบางครั้งเขาทำให้ผมคิดถึงเพื่อนสนิทของผมอย่างสตีวีเจอราร์ดแต่เขาจำเป็นต้องยิงประตูให้มากขึ้นตอนที่เขาเข้ามาผมรู้สึกว่าเขาขาดความมั่นใจไปบ้างแต่ผมรู้สึกว่าเราจะเห็นพัฒนาการที่ดีขึ้นกว่านี้เมื่อเขาตระหนักว่าเขามีความสำคัญต่อทีมมากขนาดไหนในตอนนี้ บิลจับโยงบังโมต้นเหตุทำเวียสและหงฟุบรายงานจากสปอร์ตบิลสื่อเยอรมันเชื่อว่าฟอร์มที่ไม่เปรี้ยงปร้างของฟลอเรนเวียสในช่วงเริ่มต้นชีวิตกับลิเวอร์พูลมีสาเหตุมาจากโมฮาเหม็ด ซาลาห์เวียสย้ายจากไบเออร์เลเวอร์เซนมาลิเวอร์พูลในราคา หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์แต่เขากำลังดิ้นรนในการปรับตัวกับฟุตบอลอังกฤษสปอร์ตบิลเชื่อว่าสาเหตุสำคัญมาจากฟอร์มของซาลาห์ในซีซั่นนี้พร้อมระบุว่าสตาร์ทีมชาติอียิปต์กลายเป็นตัวฉุดทีมในภาพรวมอีกด้วยพวกเขามองว่าปัญหาของลิเวอร์พูลที่ปัจจุบันอยู่ที่ แปด ของพรีเมียร์ลีกและฟอร์มต่ำของเวียตเกิดจากการที่ซาลาห์ไม่เคยจ่ายให้เวียตยิงได้เลยเห็นได้ชัดว่าเขามองข้ามเวียตและไม่ได้ทำให้ผู้เล่นใหม่รายอื่นที่รวมกันมีค่าตัวราวครึ่งพันล้านยูโรใช้แสงได้เลยสปอร์ตบิลกล่าว ซาลาห์มีแอสซิสต์เพียงสามครั้งและทั้งหมดเป็นประตูที่ยิงโดยผู้เล่นเก่าที่อยู่กับสโมสรมานานซาลาห์กำลังกลายเป็นปัญหาใหญ่สำหรับลิเวอร์พูลและเวียสสปอร์ตบิลยังอธิบายเพิ่มเติมว่าความดื้อรั้นของซาลาห์เป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงกันบ่อยในห้องแต่งตัวของทีมซาลาห์กำลังกลายเป็นปัญหาใหญ่สำหรับลิเวอร์พูลและเวียสเขาคือราชาแห่งแชมป์ที่ดูจะขวางการเริ่มต้นยุคใหม่ของทีมและขวางอนาคตของผู้ที่จะเป็นตัวนำเกมรุ่นต่อไปอย่างเวียสผู้มีค่าตัวหนึ่งร้อยสี่สิบล้านไม่มีข้อสงสัยเลยว่าเขาถูกตั้งให้เป็นผู้นำในอนาคตคำถามคือใครจะปลดซาลาห์จากตำแหน่งนี้สโมสรโค้ชหรือเพื่อนร่วมทีมมีความเป็นไปได้ไม่น้อยที่ซาลาห์จะย้ายไปซาอุดิอาระเบียในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบหก สแตนดาร์ดสปอร์ตรายงานว่าอลิซอนเบเกอร์คัมแบ็กอลิซอนเบเกอร์จะได้เข้าร่วมการฝึกซ้อมเต็มรูปแบบของทีมลิเวอร์พูลชุดใหญ่ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้และเพื่อพยายามพิสูจน์ความฟิตของเขาสำหรับเกมกับ นอตติงแฮม ฟอเรสต์ ในวันเสาร์นี้หลังจากที่ต้องพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังมาตั้งแต่ปลายเดือนกันยายนตอนนี้สภาพร่างกายของอลิซอนนั้นพร้อมสมบูรณ์หมดแล้วขาดแค่การฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเท่านั้น แอสปอร์ตเวียรายงานว่าเฟอร์กิลฟันไดยืนยันกับเพื่อนร่วมทีมชาติเนเธอร์แลนด์แล้วว่าทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกครั้งนี้การแข่งขันระดับนานาชาติจะเป็นทัวร์นาเมนต์ครั้งสุดท้ายของเขากับทีมชาติแล้วก่อนอื่นเลยผมขอขอบคุณทุกคนที่อยู่ที่นี่นักเตะทุกคนทีมงานทุกคนและทุกคนที่คอยดูแลให้ทุกอย่างดำเนินไปอย่างราบรื่นเบื้องหลังผมภูมิใจที่ได้เป็นกัปตันทีมออรันเย่และได้นำทีมนี้ในทุกๆครั้งผมตื่นเต้นมากสำหรับการแข่งขันรอบสุดท้ายฟุตบอลโลกและความสำเร็จร่วมกันจากที่ผ่านมาหรือที่กำลังจะเกิดขึ้น เดือนมีนาคมจะเป็นก้าวแรกของเราสู่เป้าหมายนั้นผมภูมิใจในตัวของพวกคุณทุกคนพวกคุณเป็นกลุ่มที่ยอดเยี่ยมพวกคุณทำงานหนักมากและพวกเรามีคุณภาพมากเรามาร่วมกันไล่ตามความสำเร็จไปด้วยกันเถอะจากนี้ และผมตื่นเต้นมากที่จะได้ลงเล่นในทัวร์นาเมนต์สุดท้ายนี้และเราจะพยายามประสบความสำเร็จไปด้วยกัน สปอร์ตทีวีรายงานว่าวิเตอร์มาตอสอดีตหนึ่งในผู้ช่วยโค้ชคนสำคัญของเจเกนคล็อปที่สโมสรลิเวอร์พูลเตรียมที่จะเข้ารับตำแหน่งผู้จัดการทีมของสวอนซีซิตี้ทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพในเร็วๆนี้ตามรายงานระบุว่าการเจรจาระหว่างมาตอสและสวอนซีนั้นอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายแล้วและอาจจะมีการตกลงกันได้ในเร็วๆนี้พร้อมกับเปิดตัวในเวลาต่อมาด้วยเช่นกันปัจจุบันสวอนซีจมอยู่ในอันดับที่ สิบแปด ของตารางแชมเปี้ยนชิพและแน่นอนว่านี่จะเป็นงานที่ท้าทายและหนักอย่างมากที่จะช่วยให้สโมสรนั้นรอดพ้นจากการตกชั้นในฤดูกาลนี้อีกด้วย ส่องฟอร์มครบผลงาน สิบเจ็ด แข้งลิเวอร์พูลกับทีมชาติใครปังสุด สอง เกมล่าสุดฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกและเกมอุ่นเครื่องปิดฉากลงพร้อมเผยผลงาน สิบเจ็ด นักเตะลิเวอร์พูลที่กระจายกันรับใช้ชาติทั้งจำนวนลงสนามประตูและแอสซิสต์โดยโซโบสไลโรเบร์ตสันฟานไดลงครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีขณะที่กักโปเอกิติเก้ซัดคนละประตูและเวียสโซโบสไลแจกแอสซิสต์เด่นนำทัพ ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนยุโรปโม่แข่งกันเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแม้จะมีเกมเพลย์ออฟลงเหลืออยู่โดยมีนักเตะลิเวอร์พูลรวม สิบเจ็ด รายผละจากต้นสังกัดไปลงเล่นให้แผ่นดินเกิดรวมถึงแมตช์กระชับมิตรด้วย ว่าถึงศึกเวิลด์คัพแน่นอนว่าดาวเตะหงแดงมีทั้งคนที่สมหวังและผิดหวังไม่ว่าจะเป็นมิลอส เคอร์เคสกับโดมินิก โซโบสไลที่ไม่อาจพาทีมชาติฮังการีเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายได้ต่างไปจากแอนดรูโรเบิร์ตสันที่สมหวังกับทีมชาติสกอตแลนด์จะอย่างไรก็ตามจาก สอง เกมที่ผ่านมาทั้งแมตช์ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกและแมตช์กระชับมิตรเราจะไปส่องดูผลงานของพ่อค้าแข้งจากถิ่นแอนฟิลด์รวม สิบเจ็ด รายว่าแต่ละรายโชว์ฟอร์มได้ดีมากน้อยแค่ไหน ด้วยการแบ่งออกเป็น สาม หัวข้อทั้งจำนวนนาทีที่ลงเล่นจำนวนประตูและแอสซิสต์ จำนวนนาทีรวมทั้งสิ้นมี สี่ นักเตะหงแดงที่รับใช้ชาติครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีจาก สอง เกมที่ผ่านมาแบ่งเป็นนักเตะ สาม รายคือโซโบสไลโรเบิร์ตสันและเฟอร์กิลฟันไดปลากระหลังคนสำคัญของทีมชาติเนเธอร์แลนด์นอกจากนี้จอร์จี้มาบาดัสวิลลี่ในทวารทีมชาติจอร์เจียเป็นอีกรายที่เฝ้าเสาให้กับแผ่นดินเกิดครบทั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบ นาที หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีเฟอร์กิลฟันไดโดมินิกโซโบสไลแอนดรูโรเบิร์ตสันจอร์จี้มาบาดัสวิลลี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นาทีมิลอสเคอร์เคส ห หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นาทีโกดี้กักโป หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นาทีฟลอเรนเวียส หนึ่งร้อยสามสิบห้า นาทีคอนเนอร์แบรดลีย์ หนึ่งร้อยสิบสาม นาทีอูโกเอกิติเก้ เก้าสิบ นาทีโมซาลาห์ อิบราฮิมาโกนาเต้ วาตารุเอนโด แปดสิบเก้า นาทีไรอันกราเฟนแบก แปดสิบห้า นาทีอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ ยี่สิบแปด นาทีอเล็กซานเดอร์ อิซัค ประตูในที่สุดอูโกเอกิติเก้เปิดบัญชีกับทีมชาติฝรั่งเศสได้สำเร็จแล้วจากการกระซวกประตูแรกของเขากับทีมเลเบอร์นัดเฝ้าบ้านขยี้ยูเครน สี่ต่อศูนย์ ในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ถึงขณะนี้กองหน้าวัย ยี่สิบสาม ปีลงเล่นให้ทีมตราไก่ไปแล้ว หก นัด และเชื่อได้เลยว่าเขาจะเป็นกำลังสำคัญของกุนซือดีดิเย่เดชองอย่างแน่นอนหลังประสานงานกับคริยันเอ็มบัปเป้ได้อย่างยอดเยี่ยม หนึ่ง ประตูกักโปเอกิติเก้แอสซิสต์เวียตอาจสร้างผลงานกับลิเวอร์พูลได้อย่างน่าผิดหวังแต่กับทีมชาติเยอรมนีเขาสวมบทจอมทัพได้อย่างน่าดูชมแถมจัดสองแอสซิสต์ให้กับอินซีเหล็กเปิดบ้านยำใหญ่สโลวาเกีย หกต่อศูนย์ สำหรับโซโบสไลแม้จะต้องอกหักกับทีมชาติแต่โดยส่วนตัวเขายังมีผลงานที่ดีจากการทำแอสซิสต์ได้ทั้งเกมบุกไปสยบอาร์เมเนีย หนึ่งต่อศูนย์ และเฝ้าบ้านแพ้ไอร์แลนด์ สามต่อสอง สอง แอสซิสต์เวียตโซโบสไล หนึ่ง แอสซิสต์กักโปเคอร์เคสโรเบิร์ตสัน มันเป็นแค่เรื่องล้อเล่น สตาร์ลิเวอร์พูลตอบโต้ดราม่าบอลโลก โดมินิกโซโบสไลโชว์ฟอร์มร้อนแรงกับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ แต่ยังไม่สามารถทำผลงานระดับเดียวกันกับทีมชาติได้ กองกลางทีมชาติฮังการีของลิเวอร์พูลออกมาปฏิเสธอย่างหนักแน่นต่อข้อกล่าวหาที่ว่าเขาแกล้งยั่วยุแฟนบอลไอร์แลนด์ก่อนที่ทีมชาติของเขาจะพลาดท่าตกรอบศึกคัดบอลโลกแบบสุดช็อกกัปตันทีมฮังการีต้องเจอกับหลากอารมณ์ในเกมดราม่าช่วงวันอาทิตย์ที่บูดาเปสต์ เจ้าของบ้านต้องการเพียงหลีกเลี่ยงความพ่ายแพ้เพื่อเข้ารอบเพลย์ออฟและพวกเขาก็ขึ้นนำถึงสองครั้งในครึ่งแรก โซโบสไลฉลองประตูขึ้นนำสองต่อหนึ่งนาทีที่ สามสิบเจ็ด ซึ่งทำโดยบานาบาสวากาด้วยการหันไปที่เส้นข้างสนามทำท่ากำมือโป้งแตะจมูกแล้วขยับนิ้วล้อเลียนสิ่งที่มักเป็นท่าล้อเล่นของเด็กๆ แต่เมื่อไอร์แลนด์ที่ได้แรงบันดาลใจจากทอยแพรอตอดีตนักเตะเยาวชนสเปอร์พลิกกลับมาชนะ สามต่อสอง ส่งฮังการีหล่นไปอันดับ สาม และพากองทัพสีเขียวเข้าสู่เพลย์ออฟ โซโบสไลก็ถึงกับเศร้าหนักและถูกวิจารณ์ทันที หลังจากโดนถล่มบนโซเชียลมีเดียว่าท่าฉลองของเขานั้นอวดดีเกินเหตุ โซโบสไลก็รีบออกมาชี้แจงความจริง มันเป็นเรื่องล้อเล่นกันในทีมระหว่างผมกับอันดัตเซเฟอร์ บานาบาสวากาและปีเตอร์ซัปปาโนตเขาบอกกับบริงสองวันหลังความพ่ายแพ้ ถ้าผมตั้งใจจะทำใส่แฟนไอริชผมก็จะบอกตรงๆ กองกลางลิเวอร์พูลเผยว่าเขากังวลกับการที่ทีมพลาดตัวไปบอลโลกมากกว่าประเด็นดราม่า มันยังยากที่จะยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นเขาถอนหายใจ แต่เราต้องอยู่กับมันและเดินหน้าต่อไป มันต้องมีเหตุผลบางอย่างที่เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับเราซ้ำๆ แต่เราพยายามดึงข้อดีจากช่วงเวลาที่แย่ที่สุด เรามีโอกาสจนวินาทีสุดท้าย และเรายังเชื่อว่าเราจะไปเพลย์ออฟได้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ